ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดเกาะใหญ่นะครับ ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา เราได้มีการประชุมร่วมกันนะครับ ได้พูดถึงการพัฒนาการท่องเที่ยว ภายในอำเภอกระแสสินธุ์โดยเฉพาะตำบลเกาะใหญ่ในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราได้พูดถึงกันก็มี 3-4 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเรามีความตั้งใจที่จะ หารือที่จะทำเพลงนะครับทำเพลงเพื่อแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในตำบลเกาะใหญ่ในอำเภอกระแสสินธุ์นะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริม แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของอำเภอกระแสสินธุ์ของเรานะครับ เรื่องที่ 2 เราได้ พูดคุยในการเตรียมงาน ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เราจะมีการ จัดงานสมโภช สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ ที่วัดเกาะใหญ่นะครับแล้ว เราก็จะมีกิจกรรมการมอบทุนการศึกษาประมาณ 150 ทุนให้กับนักเรียนในอำเภอกระแสสินธุ์นะครับ สำหรับเรื่องที่ 3 เราได้ พูดคุยเกี่ยวกับโครงสร้างของ ชมรม การท่องเที่ยวตำบลเกาะใหญ่นะครับ ซึ่งในวันนี้เรา ได้มีโอกาสแสดงความยินดี กับท่านกำนัน มนัสตุละนะครับ ซึ่งท่านได้รับตำแหน่งใหม่ แล้ว ถือว่าได้รับตำแหน่งควบไปด้วย โดยการ ตำแหน่งประธาน ชมรมการท่องเที่ยวตำบลเกาะใหญ่นะครับ สำหรับเรื่องที่ 4 นะครับ เราได้พูดถึงเรื่องการ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างถนนทางเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากอบต.เกาะใหญ่นะครับ ครับ สาระสำคัญ ในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอเจริญพรนะครับ วันนี้ก็ได้มีการประชุมเชิญ ท่านสจ.เชิญท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาเกาะใหญ่ ให้มีความเจริญให้มีความรุ่งเรือง ตามสถานการณ์เหตุการณ์ วันนี้ก็ได้ คุยกันในหลาย ๆ เรื่องได้สรุปมาได้ 3-4 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของการทำเพลงระดับอำเภอ เพื่อที่จะหาข้อมูลต่างๆของดีในอำเภอว่าเรามีอะไรบ้างในอำเภอ แล้วจะทำมาเป็นเนื้อหาของเพลง แล้วก็จะได้ทำมิวสิกประกอบเพลงเพื่อที่จะเผยแผ่ในโอกาสต่อไป ในเรื่องที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของการ ท่องเที่ยว ตอนนี้เราได้ ท่านกำนันคนใหม่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงในการทำงานของการท่องเที่ยวตำบลเกาะใหญ่ ก็ได้ท่านกำนัน มนัสตุระ ซึ่งท่านเป็นกำนันใหม่ก็ได้มามอบให้มาประกาศแล้วก็มารองรับในการพัฒนาในการทำงานรับช่วงกันต่อไป ในเรื่องที่3นั่นก็คือเรื่องของการจัดงานสมโภชองค์สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่หรือที่เรียกว่างานสักการะองค์สมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ ในงานนี้ก็จะมีการมอบทุนการศึกษาสมโภชสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่บวงสรวงสมเด็จเจ้าเกาะใหญ่ตามคติความเชื่อค่านิยมตามความเชื่อของคนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็จะได้ทำบุญอุทิศแก่อดีตเจ้าวาด ผู้ล่วงลับไปแล้วหรือบรรพบุรุษของเราทั้งหลายที่อยู่ในตำบลเกาะใหญ่ก็จะได้อานิสงส์ในการทำบุญเราในก็ขอเจริญพร
บ่อน้ำนั้นมีประวัตินานนับปี นับร้อยปีปรากฏชัด ทั่วหลากหลาย ประวัติศาสตร์มีกันคงจำได้ ทั้งยิ่งใจศึกษากัน ดังพรรณนา นามว่าบ่อทองคู่แผ่นดิน กระแสสินที่เดียว แห่งสงขลา ตำบลเกาะใหญ่แห่งนี้ช่วยนำพา ทั้งวัดว่าเล่นบ่อทอ สมใจปอง